คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง และไม่สนับสนุนให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิง คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น
โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กลับมาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับน้องเฮงนะฮะอ่าวันนี้นะครับจะเป็นตัวละครตัวที่ห้าของเรานะครับ วันนี้มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเราขอไปจัดที่ห้อง หนึ่งร้อย กันเลยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กระผมนะ แล้วก็วันนี้วันหยุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาเงินไปเที่ยวกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะ ไป อุ้ย เกิน <laughs> โอ้โห คู่ห้ามาแบบนี้ ไม่มีให้รุ้นอะไรเลยหรือ โอ้โห ไม่ได้ละห้าแน่ๆ เอ้า ลุ้น ลุ้นแต้ม สวยครับ อื้อหือ เอาแต้มมา
หกแต้ม
โอ้ย ชน
หนึ่งแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม สองเด้ง สามแต้ม
โอ้ดูแต้มน้อยกันหมดเลยนะครับไพ่
หกแต้ม
ดูดิ <laughs> ขาอื่นโดนแบบหนักๆเลยนะ นักลงทุนของเรากันนะครับ ไป ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสูตรตัวละครของผมนะ ใช้ได้ทุกห้องนะครับ เพื่อนๆนะครับ ใช้ได้ทุกห้อง อยากนั่งเล่นนานๆ หรือว่าอยากแบบว่าเอาแบบปุ๊บปั๊บออกเลยอย่างเงี้ย ปุ๊บปั๊บแตกอย่างเงี้ย ผมแนะนำที่ห้องโคตรเซียนนะครับ เพื่อนๆนะ ห้องโคตรเซียนจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะ อ่ะ อุ้ย โอ้โห เอามาลดแต้มด้วยนะ อื้อหือ ขานี้ป๊อกเก้า เปิด โอ้โห เกินเพื่อน เจ้าจั่วสามใบนะ มีให้รุ้นอยู่นะครับ
สามแต้ม
เรียบร้อยกำไรมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับกำไรมาแล้วนะครับเห็นไหม
หกแต้มสองเด้ง เก้าแต้ม
เห็นไหมฮะ
หนึ่งแต้ม
ขนาดแต้มเราน้อยเรายังเขย่งเจ้าเลยนะเพื่อนๆนะครับ
ป๊อกเก้า สี่แต้ม
อ่ะ คลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปตัวละครตัวที่หกนะครับ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วนะฮะ สวัสดีจ้า